ใครที่กลัวความสูงพื้นอย่ามอง มองฟ้ามองน้ำมองอากาศยกเว้นมองลงข้างล่างค่ะ ที่นี่กาญจนบุรี วรุตามาอยู่ตรงที่ skywalk ของกาญจนบุรีมุมนี้ค่ะ โอ้ยเห็นแล้วก็เสียวแล้วก็สวยค่ะ มาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ วรุตาเป็นคนกลัวความสูง แล้วจะรอดไหมคะเนี่ย โหยใครเคยมาแล้ว ช่วยบอกทีว่าเป็นอย่างไรบ้าง โหย หัวใจเต้นตุบตับตุบตับ โอ้ยแบบตื่นเต้นมาก ยังตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น โอ้ย บรรยากาศมันแบบ ไม่รู้จะบอกยังไง
เหล็กดีเอง ห้าเก้าเหล็กดีเออเลย
ห้าเก้า skywalk สองแคว กาญจนบุรี ราคาอยู่ที่หกสิบบาทค่ะ วรุตาจะรอดไหมคะเนี่ยมาช่วยลุ้นช่วยลุ้นหน่อยค่ะ ไป ไปมาส่งกำลังใจเดิน skywalk กาญจนบุรีกันค่ะ ข้อควรปฏิบัติที่ต้องทำนะคะห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มห้ามกระเป๋าทุกชนิดห้ามพกร่มห้ามพกขาตั้งกล้องห้ามพกไม้เท้าด้วยค่ะ นี่คือทางเข้าไปซื้อตั๋ว skywalk กาญจนบุรี เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้รองเท้ามุมข้างหน้านี้นะคะพร้อมกับล็อกเกอร์ไปขึ้นลิฟต์กันเลยลุย ว้าวออกมาจากลิฟต์แล้วค่ะ ว้าว กาญจนบุรี skywalk เราก็สามารถที่จะเห็นริมแม่น้ำแคว ทั้งข้างบนและข้างล่าง
เอามายืนตรงนี้ทุกคน everybody everybody take photo เดี๋ยว เยอะมากไอ้ยา
โอ้ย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 เย็ดปอมเอ้มึงเหียบ
แพงไม่ต้องกลัวไอ้เล่หลางยิงเพื่อนกลัวอยู่
เออ
อีตั้ม
บรรยากาศบอกได้เลยนะคะสำหรับคนที่กลัวความสูงหรือกลัวอะไรอย่ามองวะอย่ามองข้างล่างนะคะเพราะว่าวรุตาก็เป็นเหมือนกันอย่ามองข้างล่างมองไกลๆมองวิวสวยๆแบบนี้ค่ะข้างล่างอย่าไปอย่ามองหูแต่บรรยากาศยอมรับเลยจริงๆนะคะว่าสวยมากๆเลยค่ะถ้าใครยังไม่มาก็รีบมาเลยค่ะสามีมารับ
อย่ามองข้างล่าง
รับลมบอกอุ้ยเธอสบายจังเลยข้างบนว่าอย่างนั้น ใครที่กลัวความสูงพื้นอย่ามอง มองฟ้ามองน้ำมองอากาศยกเว้นมองลงข้างล่างค่ะ
น้องพี่ใจน้องเลวตอนหน้าเก่าโขนอุ้ย
เห็นไหมบอกแล้วจะอย่าจับตัวกันเพราะไฟมันไอ้นี่ ต้องตบมือถ้าตบมือมันจะ neutral
ไม่ต้องมานั่นเลยไม่ต้องจับ
มีลิฟต์ให้บริการนะคะ นี่คือรองเท้าที่ใส่บน skywalk ด้านบนวรุตาก็เอากลับบ้านได้เขาสามารถบอกว่าถ้าใครอยากจะเอากลับบ้านก็กลับได้ใครที่ไม่อยากเอากลับก็ทิ้งไว้ที่นี่ได้เลยค่ะก็เดินเสร็จแน่นอนค่ะ เรามาขอเดินดูร้านค้าตามริมถนนค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง มีน้องโบกาแฟโบราณ มีปลาหมึกปิ้งแล้วก็มีผลไม้ กินผลไม้เปล่า แล้วก็มีไอศกรีมด้วยค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้น ข้าวของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดินเสร็จมาจ๊อบจ้าหิวมีกินมีอยากเข้าห้องน้ำมีห้องน้ำมีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยค่ะ มีกาแฟโบราณให้เราได้ดื่มด้วยนะคะ เสื้อมีเสื้อของ skywalk กาญจนบุรีโอ้ยตัวละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทค่ะ คือความรู้สึกที่วรุตาเดินขึ้นไปนะคะ ถ้าเราไม่มองข้างล่างแล้วอย่าไปคิดมาก ถ้าสำหรับคนที่กลัวความสูงนะคะ อย่าไปคิดมาก คิดว่าเราเดินเหมือนบนพื้นดินธรรมดาก็ไปได้ค่ะ แต่ถ้าคิดภาวะพะวงแล้วก็ก็คงจะไปไม่รอด แต่อย่างไรนะคะ มาแล้วก็อยากจะลองสักครั้งในชีวิต skywalk สองแคว
บอกความรู้สึกตัวเองกัน
กาญจนบุรีค่ะ
จากวรุตาที่กลัวมากๆ
สำหรับ จากที่วรุตาก็คือเป็นคนที่กลัวความสูงอยู่แล้วนะคะ กลัวมากๆแล้วยิ่งแฟนเขายิ่งแบบเพชรว่าเธอมองข้างล่างสิมันสวยจังเลยเธอเธอคือเขาพยายามแหย่เพื่อที่จะให้เรามองเนี่ยแต่เราก็คือความที่เป็นคนกลัวความสูงมันก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะ วิธีการแก้ง่าย ๆ นั่นก็คือมองไปข้างหน้า แล้วก็มองวิวซ้ายมองวิวขวาแล้วก็ตัดความวิตกกังวลของเรา ให้คิดว่าเรากำลังเดินอยู่บนพื้นดินธรรมดา แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่วรุตาอยากจะบอกสำหรับคนที่ยังไม่มาแล้วคิดจะมานะคะ นั่นก็คือเวลาตามราวก็อย่าไปจับนะคะ เพราะว่าจะมีไฟฟ้าสถิตทำให้เราแบบ เจ็บได้อะไรอย่างเงี้ยก็ฝาก ฝากไว้ด้วยนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีใครมีโอกาสก็รีบมานะคะ นี้จะขอลุยปัฐวิกรณ์ดูบรรยากาศ คนเยอะมาก มุมซ้ายมุมขวามุมหน้ามุมหลังเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่เต็นท์แบบนี้นะคะ นั่นคือเต็นท์ขายเสื้อผ้าขายของเต็มไปหมดเลยค่ะ และแบบเนี้ย และแบบเนี้ยวรุตาจะรอช้าอยู่ทำไมล่ะคะ สองข้างทางก็จะมีของขายหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากางเกงยีนเสื้อ ก็มีหลายแบบผู้คนเขาก็มาเดินกันแบบคึกคักเลยค่ะ ไปลุยกับวารุตาอีกแล้ววันนี้สามีเป็นอกเป็นใจ สามีพาลุยปัฐวิกรณ์อีกแล้ว เธอห้าบาทมุมโน้นว่าอย่างนั้น ถ้าเธอต้องการห้าบาทเดี๋ยวฉันพาไปว่าอย่างนั้นอุ้ยดูปิ่นโตน่ารักมาก นี่น่ารักสุดๆซาลาเปานี่ก็น่าทานมากๆเลยค่ะ มีหลายไส้นะคะ ไข่เค็มไส้จะดำไส้ครีมโอ้โหไปแล้วค่ะ เราอิ่มแล้ว ไอศกรีมร้อนๆ มุมพระเครื่องก็มีนะคะ ไม่ว่าพระเครื่องจะเป็นรุ่นไหนๆก็สามารถดูได้ค่ะ ส่วนมุมนี้ก็เป็นมุมเครื่องประดับ มีทั้งกระเป๋า มีตุ๊กตามีหมดเลยค่ะ จากบ่ายจนมืดค่ำ